ถึงโรงเรียนแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวลงไปได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วค่ะ ยินดีต้อนรับเจ้าของน้องหมาน้องแมวทุกท่านนะคะ ทีมงานทุกคนพร้อมต้อนรับและดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะช่วงเช้าก็มีเจ้าของน้องหมาน้องแมวพาน้องๆมาลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์เข้าห้องตรวจตามคิวนะคะ วันนี้มีทั้งเคสรักษาทั่วไป เคสผ่าตัดเคสอาบน้ำตัดขน แล้วก็อื่นๆนะคะ น้องหมาน้องแมวเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ ส่วนน้องหมาน้องแมวที่ admit ในโรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วก็มีทีมงานและคุณหมอคอยดูแลไม่ห่างนะคะ หากน้องหมาน้องแมวมาตรวจสุขภาพหรือมาตรวจรักษาสามารถพาน้องๆเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้แม่แหม่มก็อยู่ในห้องสต็อกสินค้ากับน้องเก๋น้องแคทเพื่อดูแลสต็อกสินค้าต่างๆให้ครบถ้วนค่ะก่อนไปรับน้องแม่แหม่มก็กลับบ้านมาหาพี่เดียวกับพี่ใบหม่อนนะคะพี่เดียวกับพี่ใบหม่อนก็มาคอยต้อนรับอยู่ที่หน้าประตูส่วนพี่แฮปปี้ก็นอนอยู่ในห้องนะคะพี่แฮปปี้จะเป็นน้องหมาโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่แต่ในห้องแต่ทุกคนในครอบครัวก็รักกันนะคะทั้งน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายค่ะจะถึงเวลาไปรับน้องๆที่โรงเรียนแล้วค่ะถ้าเป็นช่วงเย็นพี่เดียวก็จะรออยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าเวลาแม่แหม่มไปรับน้องๆที่โรงเรียนก็จะมีแวะซื้อของถ้าพี่เดียวไปด้วยอาจจะทำให้เกิดอันตรายในการที่น้องหมารอในรถนานๆพี่เดียวรอน้องอยู่ที่บ้านจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ
พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว